รถอันนี้วิ่งหนานะมันนี่มันรถอะไร
รถอะไรอ่ะ
รถของสองรถของสองนี่นะ รถอันสอง
เขาเรียกรถอะไร รถตู้อะไร
รถตู้นี่เอง รถตู้อันนี้หนักเกินไป มัน มีมันมี อันนี้คือรถไฟยิงปืนนี่นะ นี่มันรถอะไร มันก็รถวิฟูดบอยใจเหมือนกัน ที่มีอะไร
รถอะไรอ่ะ
อันนี้คือรถอะไร
รถมอไซค์หรือเปล่า
รถมอเตอร์ไซค์ที่คุณผิงมาสั่งมาเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อสั่งมาจากไหน
สั่งมาจากนี่ คุณผิงซื้อมาจากตรงนี้ไง วิ่ง มา อันบีฟูโจ๊กเจ๊
ใช่ใช่บีฟูโยเยกจริง เคยมีหรือยัง อุ้ยมีหลายสีด้วย
รถอันนี้มีหลายสีมาก รถอันนี้ขึ้นลง ขึ้นลงมาก
อันไหนสวย
ไม่ชอบรถอันนี้ ไม่ชอบรถอันนี้ที่จุดดำได้
อ๋อชอบที่สุดเหรอ
อ๋อ คือรถอะไร รถมอเตอร์ไซค์นี้เรามีฟูใจ รถอะไรอันนี้คือรถอะไร รถอะไรเสียเนี่ย
ไม่ได้เสีย
รถอะไรเสีย
อ๋อเขาลากใช่ไหมรถลากอ๋อ
เอาลากรถอะไรมา
อ๋อรถเก๋ง
เขาลากรถเก๋งสีอะไร
สีแดงสิ
รถเก๋งโดนอะไรมา รถอันนี้ไว้จากเจ๊เจ๋รถดำบ้านวินแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เอาไปตักทรายใส่บ้านวินได้
ในนี้มันมีรถอะไรอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่รถนั้นกระเป๋าเครื่องสำอางผู้หญิง ของเด็กผู้หญิง อุ้ยรถเอ็มติมเหมือนของพี่ลีน่าเลยอะ รถขายเอ็มติมอะ
นี่มันรถอะไร มันกดตรงนี้ได้ด้วยมันมีเสียง
ใช่มันมีเสียงแน่นอน
นี่คืออะไร ใน มาอยู่ในตรงนี้ได้ไง
วินเอาไหนจ่ายตังค์
วันนี้จะเอาเอาวันนี้เสียตังค์
ไปดูร้านพี่สาวก่อนไหม
เอาวันนี้ไปจ่ายตังค์ ตอนนี้ไว้จอแค่นี้ไว้ทำไร
<laughs>
เล่นอะไรกัน ไม่ใช่วันสีฟ้า
อ๋อ เอ้ย